สุดปัง
สุดปัง
โอ้โห น่าทานมากๆเลย
음, 한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야.
มา อืม มาแตนกินให้อุจจาระแตกอุจจาระแตนกันไปเลยนะจ๊ะ
เบาหวานความดันเล่ก็มาเลยจ้า
ข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงพันธุ์อะไรนั้นดิฉันไม่รู้จ้า รู้แต่ว่าคุณแม่ดิฉันนะคะสอยมาจากนครนายกค่ะ บ้านคุณป้านั่นเอง ข้าวเหนียวก็ไม่ได้ซื้อที่หาอะไรนะคะ เปิดถังข้าวสารมาเจอข้าวเหนียวก็เอามาหุงจ้า ข้าวเหนียวอะไรนะ ข้าวเหนียวดำด้วยเออ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่ปอกมะม่วงค่ะ แล้วก็ขวานขวานใส่จานเนาะ แล้วก็หุงข้าวเหนียวจ้า หุงข้าวเหนียวใส่น้ำกะทิหน่อยๆ เออ หุงเหมือนข้าวหลามแหละ จากนั้นก็ตักใส่จานเลย แบบนี้นั่นเอง ถ้าอยากกินแบบข้าวหลามก็เอาถั่วดำมาใส่นะ เนี่ยง่ายๆแบบเนี้ย เพิ่มมูลค่าและความกรุบกรอบด้วย เมล็ดอะไรนะ ถั่วแปบถั่วเขียว เออ วันหลังไม่ต้องรีวิวหรอก เรียกอะไรไม่ถูกสักอย่าง ต่อมานะ ก็เห็นจะพลาดไปไม่ได้นะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายรูปจ้า ห้ามพลาดเลย ต่อมาก็เป็นวิธีการกินนะคะ ก็คือการตักเข้าปากนั่นเองจ้า ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะ ขมิบตานิดนึง โอเคเยี่ยม เจอกันคลิปหน้าจ้า